ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อยู่กับ AJUROvideos นะครับ ก็ตอนนี้เรามีนัดทริปกันที่เกาะล้านกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมแต่งตัวเพื่อที่จะไปคาเฟ่กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพัก เอ่อ เดี๋ยวขึ้นชื่อห้องพักไว้แล้วกัน จำห้องพักไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าไปคาเฟ่กันดีกว่าครับ ขอโทษที่ไม่ได้อัพคลิปมานาน ตอนนี้แนะนำตัวแบบจริงจัง จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือหายไปนานอยู่เหมือนกันนะ หายแบบโคตรนานเลยก็เราเตรียมตัวไปคาเฟ่กันแล้วก็ไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับ วางแผนไปเยอะอยู่นะ แต่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวขี่ตามไปมาถึงนะ บอกเลยว่าเกาะล้านอ่ะ ใครไม่เตรียมตัวมาดีๆนะเว้ย คือโดนชาร์จค่ารถไปอีกหนึ่งร้อยคันละร้อยอ่ะ แม่งทีแรกแม่งเขียนสามร้อยโดนชาร์จไปเพิ่มเป็นสี่ร้อยละ แนะนำถ้าได้ห้องพักแล้วนะ ให้เอาตามห้องพักเลยนะ มันจะได้พอดีเป๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่า
นับต่อจากนี้ถ้าในทริปนี้ไม่มีการพูดแต่อย่างใดเราจะมาพากเอานะครับ ก็จังหวะนี้เรากำลังจะขี่รถไปกินข้าวกันเลยนะครับ ในเกาะล้านก็คือคลิปเนี้ยจัดทำนานมากแล้วเว้ยทุกคนจนจำไม่ได้แล้วเพิ่งเอามาตัดเหมือนกันนะ ก็เราก็จะพากแล้วก็พูดไปเรื่อยๆตามภาษาเราแล้วกันเนาะเพราะว่าในคลิปเนี้ยเป็นส่วนที่พูดน้อยกว่าเกาะสีชังเยอะมากเลยผมจะบอกให้เราก็เลยต้องมาย้อนพากเอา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 ที่หลังแล้วกันเนาะก็เป็นคลิป Vlog Waek อี พี แรกของเราแล้วกันเนาะสำหรับหรือจริงๆก็คือ Vlog Waek นั่นแหละทุกคน เราทำการแวะกินข้าวก่อนที่จะไปลุยกันที่คาเฟ่ต่อกันเลยนะคุณผมบอกไปก่อนเลยนะว่าทริปนี้แทบไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยเว้ยทุกคนก็เตรียมตัวเดินไปเที่ยวที่เกาะล้านกันคาเฟ่เกาะล้านเราจะขึ้นชื่อคาเฟ่เกาะล้านให้แล้วกันเนาะเพราะว่าจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับโอเคเราก็ได้ทำการเดินมาถึงเป็นตัวคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือตอนนั้นน่ะไปเขากำลังทำถนนอยู่นะก็เลยต้องเดินเข้ามาสำหรับใครที่ไปนะตอนปัจจุบันนี้นะก็น่าจะสามารถขี่รถเข้าไปเขาน่าจะทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วถนนนะก็สามารถขี่รถเข้าไปเราจะสั่งเป็นตัวพวกน้ำบลูฮาวายกับตระกูลเบอร์รี่อะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูนะนี่นะเป็นจะเป็นตัวคาเฟ่เก่าๆวินเทจสวยๆเลยนะสำหรับคาเฟ่ตัวนี้มีรูปภาพมีของตกแต่งวินเทจก็จะมีพวกกล้องฟิล์มด้วยนะให้ถ่ายรูปเล่นเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรูปให้ดูนะนี่นะจะเป็นพวกรูปที่ไปถ่ายกับกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นโซนพวกหลังร้านนะจะมีเป็นบาร์นั่งเป็นมีดนตรีสดนะผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นนะมีเป็นไอ้บาร์ตอนกลางคืนหรือเปล่านะแต่ด้านหลังจะเป็นวิวหาดสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวคาเฟ่นี้เนาะ
โอเคครับก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่ ห้องพักของเราแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไปกันต่อกันที่หาดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นหาดไปให้นะแล้วก็ร้านคลิปนี้ไม่น่าจะพูดอะไรเยอะหรอกน่าจะ vlog กันอย่างเดียวแล้วก็ไปพากที่หลังนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเราไปหาดกันก่อนเดี๋ยวขี่รถกันไปกันเลย
เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปหาดตายายกันนั่นเองแล้วคือจะขับไปหาดตายายกันคือผมอยากให้ฟังเสียงในคลิปบ้างเลยเว้ยทุกคนว่า เถียงซ้ายบ้างขวาบ้างกันไปเรื่อยๆจนตลอดถึงทางหาดเลยเว้ยทุกคนที่เถียงว่าขวาบ้างซ้ายบ้างนะคือทางเกาะล้านนี่เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากนะทุกคนใครที่อยากฝึกขี่รถเนี่ยต้องไปลองเกาะล้านกันเลยนะครับเป็นการฝึกขี่รถที่แบบสุดยอดมากขนาดส่วนตัวมองว่าเป็นคนขี่รถแข่งนะเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูเลยดีกว่าว่าทางคลิปอะเราเถียงอะไรกันไปบ้างเนาะทุกคน
เฮ้ยหมา ว้าวสวัสดีครับ ถึงเกาะ เกาะอะไรนะ ไอหาดอะไรนะ ตอนนี้อยู่ที่ เกาะล้านหาดตายาย ซึ่งจะบอกว่า เกาะที่นี่แม่งสวยมากเว้ย เชียไม่มีอะไรเลย ความสวยของเกาะล้านเวลาฝนตก เย็ดเคแม่งอึ้งมากอ่ะ สวยสัตว์ เชีย ดีจริงดีจริง ความลำบากในการจะเดินไปถ่ายรูปโขดหินที่หาดตายาย โหแต่แม่งสวยมากเลยเว้ย คือมาที่เกาะล้านนะงบแค่ไม่กี่บาทก็มาได้นะ อันนี้ผมพูดจริงเลย สวยสะบัดอะ นี่ ห้องแท้ ฟิลหาดส่วนตัวเลยอะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เออกะว่าจะไม่ต้อง vlog แล้วนะแต่กะว่าจะแบบพากย์เฉยๆก็ไม่ได้พากย์เฉยๆเว้ย ใช่ ถ้าไม่โดนนะแม่งแจ่มกว่านี้อีกไม่มีโดนนะดิ ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปตรง ตรงหิน แต่ว่าถ้าแบบโทรศัพท์มันร่วงปั๊บ แปลว่า เป็นคนทำร่วง อันนี้มันเดินได้ไหมอ่ะ มันเป็นหินอะไรอ่ะ มันเป็นหินสีสีเฉยๆโอ๊ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตรงนู้น ยังไม่ได้รูปเหมือนกัน
ถ่ายแล้วไอ้เปียว
เพราะเมื่อกี้มัน ให้ดูเฉยๆอ่ะถ่ายก็ได้ ถ่ายกล้องหน่อย
ก็ตอนนี้นะเป็นเวลาอีกวันหนึ่งนะก็เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกัน บนเกาะ หาดอะไรอย่างนี้แหละเหมือนวันจะขีดไปแล้วแล้วเดี๋ยว ในคลิปนั้นนะมันจะมีอยู่เหมือนว่าจะได้ทำแค่ vlog Waek หนึ่งวันนะครับก็ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวออกจากห้องพักกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมกลับบ้านกันละโอเคครับเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกันเลยดีกว่า
ครับก็หลังจากที่เราออกจากห้องพักเราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปจุดชมวิวต่างๆนะแต่เอ้ยผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งเว้ยทุกคนคือเราอะเอากระเป๋าไว้ที่พักกันด้วยคือตอนนั้นที่ไปกันนะแล้วมันต้องเช็คเอาท์ออกพอดีแล้วบังเอิญว่ายังอยากเที่ยวต่อเราก็เลยวางพวกกระเป๋าสัมภาระอะไรไว้ที่ จุดหอพักต่างๆเลยนะเราก็จะมีไปจุดชมทานตะวันไปหาดแสมแล้วก็จะไปเป็นตัวทางด้านของอืม จุดชมกังหันลมนะเว้ยทุกคนผมบอกเลยว่าไอทางจุดชมกังหันลมที่ทุกคนต้องไปเจอ หรือใครที่อยากไปนะ ก็ผมพูดเลยว่า เป็นอะไรที่ขี่รถไม่แข็ง คุณรอดยากแน่ผมพูดเลยว่าสำหรับตัว ทางไปทางหน้าจุดชมวิวของทัวร์นี่นะของตัวของตัวกังหันลมนะผมบอกเลยว่าปราบเซียนจะจ๋าอันนี้เรามาแวะกันก่อนที่เหาะเกาะแสมนะครับทุกคนลิ้นพันนิดหน่อยเนาะเป็นตัวเกาะแสมที่ผมบอกเลยว่าเป็นหาดที่คนน้อยอยู่นะจริงๆอ่ะก็แต่ก็ไม่น้อยเท่าตายายนะแล้วเราก็ทำการออกจากหาดแสมกันเลยเพื่อที่จะไปจุด ที่เรียกว่า ไอ้ตรงเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วว่าหาดอะไรนะทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ แล้วก็เราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปจุดชมกังหันลมกันเลยนะครับทุกคนก็ผมบอกเลยเนี่ยเป็นทางที่โคตรปราบเซียนเลยนะเว้ยทุกคนใครขี่รถไม่แข็งจริงเนี่ย ถือว่าคุณพลาดแล้วที่มาจุดกังหันลมนะครับเพราะว่าด้านบนเป็นอะไรที่โคตรสูงมาก ทางขึ้นว่าลำบากแล้วนะทุกคนสำหรับจุดชมกังหันลมนี้นะก็มันจะมีอยู่กังหันกังหันลมลิ้นผมพันหมดละกังหันลมอยู่จุดหนึ่งนะเป็นจุดที่เห็นกังหันลมแล้วก็หาด ผมก็จำไม่ได้ว่าหาดอะไร น่าจะเป็นหาดแสมหรือหาดอะไรสักอย่างเนี่ยนี่นะผมจะให้ดูทางลงโคตรปราบเซียนเลยนะเว้ยทุกคน แล้วก็เราก็จะกลับไปที่ครับเพื่อที่เอากระเป๋ากันนะครับแล้วก็เตรียมตัวกลับกันนะนี่ก็จะเป็นวิวเกาะพัทยานะสำหรับ ใครที่ชอบคลิป Vlog Waek วันนี้นะครับก็ ฝากช่วยสนับสนุนกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ผมหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ปิดท้ายไปด้วยบรรยากาศพัทยาครับบ๊ายบายครับทุกคน